สปิริตคาสเตอร์ ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนะ มาเสียงสูงใช่
Standing over 1,400 feet tall
นะมาอยู่ กับโปรเจกต์ เดิมของเรานะฮะ
and weighing 365,000 tons,
ซึ่งก็คือ Lego Super Marvel
the Empire State Building was opened in 1931 and has remained one of New York City's most recognizable landmarks ever since.
Hero เอ้ยเดี๋ยว Super Marvel Hero เอ้ ย Marvel Lego Super Hero อะไรนั่น แหละช่างเถอะนะมาต่อกันดีกว่าครับ หายไปนานเลยกันทีเดียวนะ โปรเจกต์ นี้
Looks like Wolverine beat us here.
นี่มันกรงเล็บ วูล์ฟเวอรีน
The signal's gotten stronger, so follow it, agents.
Careful, Barton. We don't want any nasty surprises.
ฉันว่าเราต้องเจออะไรสไป
Keep your eyes peeled. You don't know who's waiting for us down here.
แน่ๆ เลย อ๋อสไปนี่คือ ผู้หญิงที่มาแต่งงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ ชุบ ตัดกระแสไฟเรียบร้อยแล้วครับผม ชุบชุบชุบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตรงนี้ไว้ก่อนนะ หยุดแล้วก็ ยืนสิครับ เอ๊ะทำไมไม่พังวะ ชุบ วิธีทำลายที่38ชักโหเอ้ยไม่ใช่ดิ กูแม่งมั่วละ นี่ อย่าลืมติดตามมันต่อไปด้วยนะครับกับโปรเจกต์นี้ต้องเอาให้จบฮะ โปรเจกต์แรกของเราเลยเบยเบย จะกดทำไมเนี่ย ตรงนี้เชื่อมกับตรงนี้ ตรงนี้เชื่อมกับตรงนี้ ตรงนี้ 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 เรียบร้อยครับ ผม
That symbol looks familiar.
เฮ้ย นี่มันฐานทัพไฮดรา
It's Hydra!
ไฮดรา500เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้นั้นมันเบนด้า
Guess evil organizations don't spend as much on training their goons as they do on these fancy doors.
500 เอ้ยเรื่องไฮด รา แม่งงง เออช่างเหรออะไรสาระไปเถอะ ตึงตึงตึง ระบบ สมการคูณ2หารด้วย x หารด้วย y หลบหลีกแบบดิจิตอลไม่มีใครเห็น โอ้แม่งเชียวโก โอ้ยเอ้ยนั่นมึงหลบแล้วล่ะ มึงหลบแล้วล่ะครับ เชื่อ
This could be a problem.
โอ้แล้วเราจะไป ไงเนี่ย
Hey, you guys need any help?
โปรดไว้ใจฉันเถอะ ฮิวแมนทอส นี่ไปปล้นตู้เซฟได้สบายเลยนะฮะ
This base is huge. How did it stay hidden for so long?
Quality decorating?
ไม่ส่งไม่เซฟทั้งนั้นแหละเพราะเราเล่นจบไปแล้วนะครับ บอกตรงนะล่องหนเองยังมองไม่เห็นเองเลยถ้วยแชมเปี้ยนไม่เอาครับ กูเก็บจนเบื่อแล้วดำเนินเนื้อเรื่องอะของเดี๋ยวไว้ก่อนนะ เพราะว่าเร่งรีบมา ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรลงแนวมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ก็ ปิดเทอมแล้วก็ต่อภารกิจนี้เถอะ ใช่ไหมฮะปิดเทอมกันยังฮะคุณผู้ชม ปิดแล้วใช่ไหมฮะโอ้ คือกูเล่นอะไรของกูเนี่ย คุณผู้ชมครับพูดตรงเลยนะ <laughs> เราคนเองยังมองไม่เห็นเลยอะ แล้วภาษาอะไรกับประตูมันจะมองเห็น เอ๊ะเดี๋ยวแม่งรูปไงวะ นี่ใช่ป่ะ เรียบร้อยครับผม ปูนปูนจักรจักรปูนปูน ไม่มีพลังตั้งมากมายทำไมต้องให้เอารถไฟมาชน เป็นรูป infinity ฮะ เรียบอยู่แล้ว สุดยอดเลย ยกแล้วก็ มึงยังไงวะ อ้อ ตีลังกาสามตลบ บอกตีลังกามันกระโดดดีกว่า โอ้ เดี๋ยวดิพวกมึงมารยาทมีไหมเนี่ยคนเขากำลังยุ่งอยู่ ไว้ โยกใหม่เลย เยียบย้อยฮะคุณผู้ชมมาเบย ขึ้นมาสิไอ้เหี้ย
Yeah, it's Hydra, all right.
อ๋อนี่
I can see Red Skull from here.
อะไรดักกูเหี้ย
Loki's with them? What are they planning?
เอ้ยเดี๋ยวนี่
Looks like the door they went through was locked, and there's no panel to hack it. We'll have to find another way around.
ตรงนี้มีให้ยิงอ่ะ
Some days I just feel like a cog in the machine.
ตึกตึกตึก มึงจะกลับมาทำไม อีกละไอ้เหี้ย มึงทุกงานเลยนะตาชา เสือกทุกงาน แล้วปลดหมดร้องคนทำไมอ้าวว้าวว้าวว้าว ช่วงนี้บ้าไม่ได้กินยา เกี่ยวอ่ะ เกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยวเนาะ ไอ้ มึงหาเรื่องอ่ะ ดึง ตัวมึงเป็นละ อุ้ย ทำเหรอทำกูเหรอยอมไม่ได้ครับ ไปดิ เหยียบย้อย โอ้ทะเล มันไม่ใช่ทะเลดิโอ้ลาวาแสนงาม ฟ้าสีขาวสดใส มองเห็นไฟไหม้ อยู่ในท้องทะเล จึก ฉันกำลังไปหา แบบนี้ไม่ยาวอ่ะ ดูให้จบนะใครที่ดูตอนตรงนี้อยู่นะ การทำผลงานออกมาแล้วบอกว่ามีคนมาชมฮะบอกว่ายิ่งกว่าได้ขึ้นสวรรค์ชั้น7เดี๋ยวดิกูต้องเอาไว้นี่ ทอง เชี่ย เอาเข้าไปอ่ะตกไม่หมด เอา ดึง กูยุ่งเล่นกับมึงไหม ไอตัวหัวม่วงๆนี้ตัวอะไรครับผมไม่เคยเห็นครับ บอกหน่อยฮะ ไม่คืออยากรู้จริงๆอะมันอยู่ในเรื่องอะไร เอ้ยไม่เซฟเล่นจบแล้ว ใครสนใจเกมนี้แบบเกมแท้ๆ Steam เลยนะไม่โหลดไม่เถื่อน นะมีจรรยาบรรณใช่ป่ะ
One small step for man,
ก็ที่ Gaming Store นะขายเกมดี มีเกมถูก
one giant climb up a Hydra rocket.
ฮะ
Going up.
ขายเกมดีมีเกมถูกมีให้คุณเลือกมากมาย นะ Steam Wallet ก็มีนะครับ ไปหาซื้อดูได้ครับ เจ้าของร้านไม่กัดครับผมไม่เป็นไร ไอ้สัส <laughs> ยิงพวกเดียวตาย โคตรชอบเสียงตอนมันจะระเบิดเลยวะ มึงจะเอาอ่ะ ประกอบไปเบย มึงยังอุตส่าห์โดดลงมาให้พวกกูเตะเล่นอีกเนาะ ปั๊บปั๊บ ไปชุบ ลองหนแป๊บ วินวอล์กครับวินวอล์ก <laughs> มึงไม่งงมั้งเหรอทำไมเครื่องนี้ทำงานได้เอง ใครทำทำไมมันทำงานได้เอง โอ้ยเพิ่งเห็นท่านี้ของนาตาชาฮะ สุดยอดเลย ปล่อยมันไปฮะเราไม่มีธุระกับมัน เราเร่งฮะเราเร่งรีบ โอ้ย สคริปต์ได้โอ้
I am the Red Skull, while you are all merely numbskulls.
ก็คือไอ้สองตัวนั้นแม่งนอนสลบตรงนั้นนะแล้วก็กัปตันอเมริกามาช่วยแทนนะโอเคนะ
Red Skull, I'm here to end your evil scheme.
เข้าใจนะ
And I thought I was a hothead.
ตีอะไรมึง เวลาตีทีนี้เป็นธงชาติไทยนะไม่ใช่อเมริกาละ มึงไม่เคยเห็นท่ากัปตันอเมริกาหรือไงไปดูมาซะไอ้สัตว์ เคยดูไหมเนี่ยเรื่องกัปตันอเมริกาเนี่ย
Calculations predict a 95% chance of failure, Captain. You should give up now.
แจ่มแต่ดำจงวังนบัดนาวนาวนาว นะ ปะแม่งไม่โดน มึง ตายต้องตายครับ
After all these years, I just realized that Red Skull has no nose. <laughs> Really? How does he smell? Terrible.
ใครแม่งยิงกู ชุบ
That suit looks just as ridiculous now as the first time we met, Captain.
จุบ ไอ้เชี่ยเอ้ย เราเน้นเนื้อเรื่องด้วยความเร็วนะครับผม เพราะว่าไม่มีใคร อยากดูนานๆหรอกผม
I am the future of our people.
รู้
You are just a bygone relic.
แต่เกมนี้มันเป็นเกมเนื้อเรื่องไงฮะก็นะ ไอ้ มึงบังอาจยิงกูเหรอ รู้จักไหมเนี่ยใครกัปตันอเมริกานะเว้ย
You can't defeat me.
ไอ้เหี้ยนี่ก็มือบอลยังโยกจัง
The Red Skull is always ready.
โยกแล้วยิงให้กูเนี่ยมึงมี ค่าตรงเนี้ย คุณค่าที่คุณคู่ควร ใครอยากติดตามเนื้อเรื่องต่อนะกดติดตามใครได้เลยนะ แล้วใครเป็นกำลังใจให้นี่กดไลค์เลยนะครับแบบ อย่าพูดภาษาอะไรวะเนี่ย
<laughs> You cannot win. No, you can't.
หัวเราะได้สะใจมาก หัวเราะที่กูขนลุกเลยเนี่ย เราไม่ไปกับตันอเมริกาโอ้ย โอ้ย ไอ้ชุบ กระโดด แบบบุรุษฮะ ประกอบฮะ ประกอบนี่จะเป็นทาโร่ฮะมุกนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ได้ทุกสถานการณ์ที่เป็นเกม
Pathetic insects.
นี้อะ
You cannot destroy the mighty Arnim Zola.
ถึงซีรีส์นี้จะคนดูน้อยกว่า Minecraft นะ แต่ผมก็ ชอบนะ
You're getting slow in your old age, Captain.
ปิดฉากปิดฉากปิดฉากแล้ว ผมมาแล้วอุ้ยอุ้ย ลืมกัน ยิงดิไม่มึงยิง5 นาทีกูไม่เป็นไรหรอก แต่กูไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น เข้าใจโอ้ยหัวบุบเลย หัวบุบแปลภาษา
You cannot defeat me. Ah!
เอ้า สะดุดขาของใครวะ ขาใคร เป็นกำนอก
I picked up the Skull's trail outside the raft.
อ๋อสะดุด ของ บูฟลีนะ
He wears a stinky cologne.
We appreciate the help, but you've destroyed the vortex. Now we can't follow Loki.
แบลแบลแบล
Yeah, well, I get the sense that Loki isn't just a hired hand in this thing.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับผม เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งเลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ เจอกัน part ที่7ครับ Part ที่7ใช่ฮะ เจอกัน part 7